thank you สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสตเจ้าเรามาถึงอังคารสัปดาห์ที่4ของเทศกาลมหาพรตบทอ่านมาจากหนังสือประกาศกเอเซเคียลซึ่งเป็นประกาศศกใหญ่นะครับเราก็จะเห็นเนื้อหาใจความที่เราจะนำไปคิดปฏิบัติชายผู้น,นั้นก็หายเป็นปกติ ยกแคร่ที่นอนและเริ่มเดินไปแล้วเขาก็บอกกับชาวยิวว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้รักษาเขาให้หายป่วยชาวยิวเริ่มเบียดเบียนพระเยซูเจ้าเพราะพระองค์ทรงกระทำการนี้ในวันสับาโตพี่น้องฟังแล้วมันมันทะาแม่งทะาแม่งทแงทนที่จะเห็นคนหายป่วย และมีความชิ่นชมยินดีกับเขาแบบนบุญเปาโลโบอกเวลาที่เรารักคนอื่นเนี่ยเวลาเขาเจ็บใครได้ป่วยเราก็รู้สึกรู้สึกด้วยเวลาเขาทุกร้อนเขาร้องไห้เราก็ร้องไห้ด้วยเวลาที่เขามีความยินดีเราน่าจะยินดีแต่พวกนี้พวกฟาริสีเนี่ยเป็นพวกที่มองโลกในแง่ร้ายและหมายที่จะทำให้ รปเยสุจ้าตายให้เร็วที่สุดพี่น้องครับถ้าพวกเราท้อแท้ใจเพราะมีคนที่จ่าว่าต่างๆนานาหรือว่าหาว่าเราเนี่ยงมงายบางทีก็ไปประชุม b บซกลับมาบอกมัไม่ได้เห็นมีอะไรเกิดขึ้นไปวัดไปว่ามาก็เอาละประชด รู้ไหมว่าเรากําลังมีความสุขที่ได้พบพระเยซูเจ้าที่เขาไม่มีวันที่จะได้เลยเนี่ยแล้วเราแทนที่จะให้ความร่วมมือเพื่อจะให้เกิดอัศจรรย์ขึ้นมากลับมีการทำลายทําลาย,ลายเพื่อไม่ให้คนมีความสุขได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่พวกเราต้องพิจารณาตนเองให้มากที่สุดทุกวันนี้ สังคมในโลกกำลังทนทรมานกับวัยรุ่นไม่ได้บอกว่าวัยรุ่นเป็นวัยที่ทําลายแต่เป็นวัยรุ่นที่ถูกสังคมทุกวันนี้ป้อนสิ่งต่างๆให้เขาและเขาก็หลงไปกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นเพราะถ้าหากว่าพวกเราในฐานะที่เป็นผู้ที่เห็นเหตุการณ์ เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเราควรจะทำอย่างไรบางทีในสังคมของเราทำคนเดียวไม่ได้เราต้องร่วมวม,มือกันเมื่อเร็วๆนี้พ่อก็ได้ทราบมาว่าทางยุโรปตอนนี้หลังจากที่ทนทรมานมานานในชีวิตของความเป็นแม่ที่เห็นวัยรุ่นหลายหลายคน จะในครอบครัวตนเองครอบครัวคนอื่นเนี่ยมันทำให้มีผู้หญิงคนหนึ่งที่รวบรวมความกล้าแล้วก็เริ่มเริ่มที่จะทำอย่างใดอย่างหนึ่งเรียกตอนแรกก็เริ่มสวดภาวนาว่าฉันจะต้องเรียนเยาวชนยุคนี้ให้เป็นเยาวชนของพระปิณเจา้า ให้เขาได้ตระหนักถึงบทบาทที่เขาควรมีในสังคมในครอบครวัวก็เลยหล,หลังจากที่สวดงอบเยาวาชนคือลูกของตัวเองและลูกของคนอื่นทั่วโลกเนี่ยให้แก่พระบิดาเจ้าไว้ใจในปรงรอยเปอร์เซ็นต์นั้นเนี่ยเขาก็มีความสุขแล้วก็ไปแนะนำคนอื่นให้มาร่วมสวดภาวนาด้วย ถวายทุกอย่างแต่พระเยซูเจ้าโดยที่วิธีการของเข้าไม่ได้ยากอะไรเลยพี่น้องรวมกลุ่มเหมือนกับบีซของเราเนี่ยมาสวดภาวนาโดยแต่ละคนนั้นมาพร้อมกับกระดาษแผ่นหนึ่งในกระดาษแผ่นนั้นมีชื่อของลูกของตนเองที่กำลังมีปัญหาแล้วก็ ข้อแม่ข้อหนึ่งก็คือห้ามมาแนะนำที่จะวิธีแก้ปัญหาเพียงแต่บอกว่ามีปัญหาก็แล้วกันแล้วก็มีชื่อของเด็กที่มีปัญหาเนี่ยก็เวลาสวดก็บอกว่าข้าแต่พระองค์ลูกไม่สามารถแก้ปัญหาได้แต่พระองค์ทำได้เราจึงมอบแด่พระองค์ให้ช่วยแก้ปัญหา ร้อยเปร์เซนต์เชื่อว่าพระองค์สามารถที่จะเปิดประตูให้พวกเรา,างั้นเมื่อทุกคนมาสวดด้วยกันก็เริ่มขยายวงออกไปจากหมู่บ้านหนึ่งไปหมู่บ้านหนึ่งตอนนี้มีเป็นหมื่นหมืหมู่บ้านและพี่น้องที่แม่ในครอบครัวที่มีปัญหาทั้งหลายนั่นนะมาสวดภาวนาด้วยกัน พร้อมกับกระดาษแผ่นหนึ่งที่มีชื่อของลูกแล้วก็พร้อมที่จะสวดด้วยกันเมื่อสวดเสร็จเรียบร้อยก็มอบก,กระดาษแผ่นนี้ไว้กับไม้กางเขนและหลังจากนั้นก็มีการเผาเผากระดาษแผ่นนั้นไปที่เขาทำอย่างนี้ดูแล้วมันเหมือนกับเป็นเรื่องเล็กเกินดปน้องเป็นเรื่องที่น่าขำ แต่เขาได้พลังมาแล้วและรู้สึกว่าลูกๆของเขาก็เริ่มมีการเปลี่ยนบทบาทไปเยอะเยาวชนก็เปลี่ยนไปเยอะทุกๆครอบครัวที่มาก็รู้สึกว่าได้รับพระพรของพระบิณฑบาตั่วหนาพวกเราถ้า,าทาทาได้ก็ถ้า,าเราจะทําก็ทําได้ครับเพียงแต่ทุกคนก็มารวมกันที่ใดที่หนึ่งแล้วก็พร้อมกับปัญหาของลูกแล้วก็มอบแก่พระเยซูยเจ้า เขาก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้เขาก็บอกว่าเามื่อไว้ใจในพระบินเจ้าแล้วเนี่ยพระองค์ก็บอกว่าพระองค์รักเราพระองค์รักลูกหลานของเราพระองค์สามารถเปลี่ยนสิ่งที่พวกเรามนุษย์เปลี่ยนไม่ได้และเชื่อว่าพระองค์ต้องการให้เรากลับมาหาพระองค์และเชื่อว่าพระองค์สามารถที่จะนําความหวังมาให้แก่โลกที่กําลังทนทรมานอยู่ดังนั้น พี่น้องครับถ้าองค์พระเยนส,สุจ้าทรมัศจร์นเมื่อสองพปีมาแล้วปัจจุบันนี้โปรงก็ยังทร,รมัศจรรย์ผ่านทางลูกๆของโปรงที่รวมตัวเป็นหนึ่งเดียวและภาวนาเพื่อเยาวชนของเราที่กําลังมีปัญหาอยู่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่พวกเราทําได้ไม่ใช่เลยครับแต่เขาก็บอกไม่เกิดอัศจรรย์มากมายเลือกเกินเด็กๆก,ก็เริ่มมีความเชื่อ เด็กหนุ่มสาวหลายคนก็กลับมาแต่งงานทำพิธีสิงกล่าวเรียบร้อยและหนีห่างจากยาเสพติดคนที่หนีจากวัดจักวาไปแล้วก็กลับมาหาพรง่์อีกอันนี่คือสิ่งหนึ่งที่เขาถาม,มาแล้วและกำลังทำแล้วก็ได้ผลดีก็อยากจะบอกกับพี่น้องว่าในสังคมปัจจุบันนี้ที่น่ไม่น่าไว้วางใจเลยเนี่ยเราจะทำด้วยกันได้ไหม มาสวดด้วยกันเอากระดาษเขียนชื่อลูกของตัวเองมาแล้วก็หลังจากสวดก็เสียบไว้ใต้ไม้กางเขนให้พระเยซูเจ้าได้ช่วยบรรเทาช่วยรักษาช่วยดึงกลับมาหรือว่าช่วยทําให้ถูกต้องก็จะเป็นสิ่งที่ดีขอพระเป็นเจ้าไวพรพี่น้องทุกท่านครับข้อรำพึงจากรพระวาจา ที่ท่านรับฟัง,ฟงจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชลุยจำเนียนสันติสุขนิรันดร์ประมุขอัครสังฆมณฑลท่าแรกหนองแสง